สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ก็ท่านใดที่ทราบลัคนานะคะว่าเป็นคนลัคนาราศีกันย์ก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูเป็นราศีก็ได้นะคะ ต้องบอกว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศี ราศีกันย์นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ ที่หลับที่นอนนะคะ หรือจะแปลว่ามีการทำธุรกรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ เกี่ยวกับบ้านกับรถนะคะ ได้เข้าไปข้องเกี่ยวเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้น หรือข้องเกี่ยวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะได้ดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับบ้านกับรถหรือกับร้านค้าหรือได้สำนักงานใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์นั้น คุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของ ทรัพย์ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นร้านค้าหรือสำนักงานนะคะ ดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีการเขาเรียกว่ามีความ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคนในครอบครัวมากขึ้น หรือคุณกับคนในครอบครัวจะมีความความแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิม เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น รวมไปถึงเป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์จะแสวงลาภผลในเรื่องของหลักทรัพย์เข้ามาเป็นพิเศษ หรือท่านใดที่รอในเรื่องของกิจการอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ร้านค้าได้สำนักงานใหม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสก่อร่างสร้างตัวนะคะ หรือในเรื่องของฐานะความมั่นคงต่างๆเนี่ยมันจะขยับขยายนะคะ จะเติบโตเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตสร้างหลักปักฐานให้กับตนเอง หรือสร้างความมั่นคงมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีบ้านมีรถมีร้านค้ามีสำนักงานใหม่ที่เป็นของตัวเองเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือในในเรื่องของ การดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยคุณจะมีที่ปรึกษา มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเห็นอกเห็นใจนะคะ หรือ คุณเป็นช่วงที่คุณทำอะไรจะมีคนคอยสนับสนุน คนคอยชี้แนะ คนคอยแนะนำนะคะ เป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีกันย์นั้นเป็นช่วงที่คุณ จะโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ ถ้าเน้นย้ำไปในเรื่องของงานเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะทำงาน มีโอกาสในเรื่องของงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีลาภผลหรือมีความสำเร็จทางการงานเกิดขึ้น ทำอะไรเกี่ยวกับงานเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสดีๆ มีมุมที่ดี มีมุมที่ดี มีลาภผลทางการงาน หรืองานที่ได้หยิบจับได้กระทำไว้ ได้มีการวางแผนอะไรก่อนหน้า ก่อนหน้ามาแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจะผลิดอกออกผลสำเร็จผลเป็นไปในทางที่ดีนะคะ การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางการงาน มีโอกาสที่จะอยู่ ไกลบ้านเกิดไกลต่างจังหวัด หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณมีท่านใดที่รอการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกลับไปอยู่บ้านเกิด กลับไปอยู่ที่ที่เคยจากมาก็มีโอกาสแนวโน้มเหมือนกันนะคะ ที่จะได้กลับไปอยู่กับสังคมเก่า หรือมี connection มีการติดต่อกับเครือข่ายเก่าๆสังคมเก่า เช่นเพื่อนเก่า หรือญาติพี่น้องมีโอกาสได้ไปพบปะสังสรรค์กับเขาจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ เรื่องงานเนี่ยเป็นไม่ได้เนี่ยชาวราศีกันย์ควร ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใดก็ได้ที่คิดว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอพรในเรื่องของการทำงานเนี่ยจะเป็นสิริมงคลจะเสริมดวงในทางการงานเป็นอย่างดี เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีโชคทางการงานนะคะปัดคือเป็นไม่ได้คุณอยากได้อะไรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีโอกาสมีลาภผลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้โชคนะคะมีความก้าวหน้าความเติบโตหรือมีการขยับขยายในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นเกิดสิริมงคล นะคะให้กับเจ้าชะตาโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงการเงินการทองชาวราศีกันย์การเงินของคุณ เป็นช่วงที่การเงินการทองเนี่ยนะคะ คุณจะมีความเขาเรียกว่าการเงินการทองเนี่ยมันมีมันรู้สึกมันจะมีความสะดวกสบายขึ้นเกี่ยวกับการเงินการทองหรือมีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการซื้อของ โดยตามใจ อารมณ์ หมายของตัวเองเช่นเสียเงินไปกับการซื้อของที่มัน คือมันต้องการเสียเงินไปกับกิเลสของตนเองนะคะอาจจะเป็นสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งของที่ มีความปรารถนามานานแล้วแหละนะคะที่อยากจะได้ในสิ่งสิ่งนั้นนะคะเอาเป็นว่าเรื่องเงินเนี่ยนะคะมันจะมีความสะดวกสบายทางการเงินมากขึ้น ในเรื่องของรายรับเนี่ยกับรายจ่ายเนี่ย มันยังพอไปได้นะคะเรื่องการเงินการทองเนี่ย ยังเขาเรียกว่าจะราบรื่นมากขึ้นหรือมีโอกาสที่จะหาเงินได้เพิ่มขึ้นละกัน นะคะและมีโอกาสใช้เงินไปกับการซื้อของที่ตนปรารถนาที่ตนพึงพอใจทางจิตเกิดขึ้นหรือมีความ ต้องการ ในเรื่องของ มีความต้องการหรือมีความแสวงหาในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะใช้เงินไปกับการ ตกแต่งเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเองซื้อของสวยงามอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะการเงินเนี่ย มีมีเข้าแล้วก็มีโอกาสที่เสียเงินไปกับรายจ่ายที่ ที่ตัวเองปรารถนาที่ตนปรารถนาจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีกันย์มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายไปกับคนอายุน้อยกว่ากับเด็กกับลูกกับหลาน หรือท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงก็มีโอกาสเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงมากเป็นพิเศษเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมไปถึงเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า ช่วงนี้คุณจะมีความคิดวิตกกังวล หรือมีความห่วงใยกับลูกกับหลานมากขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่มีลูกมีหลานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความห่วงใยเขานะคะ หรือเอาใจไปโฟกัสกับเขามากเป็นพิเศษ รวมไปถึงถ้าพูดถึงในเรื่องของ สุขภาพร่างกายเนี่ยชาวราศีกันย์นะคะ ควรดูแลสุขภาพในเรื่องของระบบประสาทระบบสมองกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะควรดูแลให้ดีนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในมุมมองของความรัก ชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะ ในเรื่องของความรักต่างๆสำหรับคนคนโสด คนโสดช่วงนี้นะคะ คนโสดเนี่ยจริงๆถ้าโสดอยู่เนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ ถ้าโสดแล้วเนี่ยคุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน ใจจิตใจคุณจะมุ่งเน้นไปในเรื่องในเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องงานถ้าโสดนะ แต่ถ้าคุณโสดแล้วคุณมาโฟกัสในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะทำให้คุณเสียงานเสียการได้ รวมไปถึงความรัก ของชาวราศีกันย์ในช่วงที่ทำนายไปเนี่ย ยังไม่ดีความรักยังไม่โดดเด่นความรักยังไม่สวยหรู ถ้าคนโสดคบหาใครดูใจกับใครอยู่ มีโอกาสมีปัญหากับเพศตรงข้าม มีปัญหากับคนที่คบหา หรือเจอคนที่เขาไม่จริงใจไม่โสดจริง คบกันประเดี๋ยวประดาวแล้วเขาก็ตัดขาดความสำคัญไปหรือว่า คุยคุยอยู่แล้วก็หายไปโดยที่ไม่บอกเราจะเป็นในลักษณะนี้สำหรับคนโสดที่มีคนคบหาดูใจอยู่นะคะ เอาเป็นว่าคนโสดควรเอาใจไปโฟกัสเรื่องงานจะดีกว่า เพราะว่า คุณมีโอกาสมีความโชคดีในเรื่องของงานมากกว่าในเรื่องของความรัก ต่อมาคนมีคู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าระวังคู่ครองคนรักคุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือคู่ครองคนรักของคุณทำงานหนักขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือมีปากเสียงกับคนรักโดยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเอามาทะเลาะกันหยิบยกมาทะเลาะกันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสมีการวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของชีวิตคู่มากขึ้นวันนี้ขอบคุณมากค่ะ